นี่ละครเวทีเรื่อง Waterfall นะครับกำลังจะไปเล่นที่ LA เดือนมิถุนายนนี้ แต่ผมจะต้องไปเตรียมตัวตั้งแต่ประมาณต้นเดือนเมษายนครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผ่านทาง LA ไปได้ แล้วก็ประมาณปลายปีจะไปเล่นที่ Seattle ถ้าสองอย่างที่ผ่านไปได้เนี่ยก็จะได้ไปต่อคิวเข้าบรอดเวย์ครับ
ตื่นเต้นไหมคะพี่ใกล้แล้ว
ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่ามันก็ไม่ง่ายนะ คือเป็นโปรเจกต์ที่ยากที่สุดในชีวิตแล้ว แล้วก็ผมว่าเป็นโปรเจกต์ที่รวบรวมความสามารถทั้งหมดที่มีเอามาใส่ในเรื่องนี้ทั้งหมด
ละครที่ถ่ายที่ไทยนี่ต้องแบ่งเวลาไหมคะพี่
ก็แบ่งเวลาครับ คือพูดได้ง่ายว่าตอนนี้ถ้าเกิดแบ่งตัวได้ก็อยากจะแบ่งตัวนะฮะ <laughs> เอาตัวนี้ไปทำตรงนี้ เอาตัวนี้ไปทำตรงนั้นนะครับ ก็พยายามบริหารเวลาให้ดีที่สุดครับ
ความพร้อมไปถึงไหนแล้วคะ
ณ เวลานี้พยายามเตรียมความพร้อมที่พอจะทำได้ในเมืองไทยเต็มที่ครับ อย่างเช่นบทเนี่ยเราเขาส่งมาแล้วเราก็ต้องจำให้ได้ เพลงส่งมาโน้ตส่งมาแล้วก็ฝึกร้องฝึกอะไรให้ได้สำเนียงภาษาก็ต้องเรียนให้ได้ แล้วก็ ในเรื่องของการแสดงที่คาดว่าน่าจะเป็นนะก็เตรียมเอาไว้แต่ว่าไปเจอที่นู่นเดี๋ยวก็ต้องปรับมันอีกทีครับ
อย่างภาษาค่ะพี่บี้มีผล
ภาษามีผลกระทบใหญ่กับผมมากเลยฮะ บอกแล้วว่าตอนเด็กๆให้ตั้งใจเรียนภาษาเนี่ยทิ้งไปเลยนะน้องๆหนูๆอย่าทำตาม ก็เพิ่งมาเร่ง speed เรียนตอนนี้แหละครับ เพิ่งมาเรียนได้ประมาณ 2 ปีเนี่ยคล้ายๆกับว่าเป็น intensive course เลยนะ <laughs> ก็พยายามเต็มที่ครับ
เป็นปัญหาใหญ่สำหรับเราเลยไหมคะ
ถือเป็นปัญหายิ่งเขาเรียกว่าใหญ่มากเลยครับว่าในการเล่นเล่นหนังเล่นละครหรือว่าเล่นอะไรของที่เป็นภาษาไทยอย่างเงี้ยเวลาผู้กำกับสั่งอะไรเราก็จะทำได้เลย แล้วก็หรือว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ตรงตามเขาหรือว่าคุยกันแชร์กันจะรู้เรื่อง แต่พอเป็นบทภาษาอังกฤษปุ๊บเรียบร้อยเลยครับ หายตัวทันทีเลยต้องค่อยๆคิด ค่อยๆแปลกดดิกชันนารีค่อยๆอ่านค่อยๆทำมันใช้เวลานิดนึง
ตอนนี้ถ้าเกิดนับเป็น100%พี่บี้ได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ถ้าเกิดเตรียมตัวในเมืองไทยนะเวลานี้ 80%แล้วครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าไปที่นู่นจะเจออะไรบ้างเพราะถือเป็นการทำงานครั้งแรกของเราเช่นกัน
ส่วนเรื่องร้องเล่นเป็น
อ่ะเป่ายิงฉุบกันครับ
เนี่ย
เหมือนมีกระแสว่านางเอกถอนตัวหรือว่าเปลี่ยนตัวอะไรแบบนี้ใช่หรือเปล่า
ไม่มีครับสัญญาของเมืองนอกเลยต่างกับเมืองไทยนางเอกที่เราไปหลาย ๆ ครั้งเนี่ยนางเอกก็จะไม่ซ้ำกันสักคนครับ เราทำสัญญาเป็นครั้งต่อครั้งครับ
นอกจากภาษามีปัญหาเรื่องอื่น
นอกจากภาษาเรามีปัญหาทุกเรื่องเลยครับ ผมว่าเนี่ยอันนี้ยากที่สุดแล้วแหละครับไม่ว่าจะเป็นของการเรื่องของการร้องนะฮะคุณอาจจะเคยดูละครบรอดเวย์ที่วนมาเมืองไทยบ้างก็จะเป็น Cats Phantom หรืออะไรต่างๆนะฮะพวกนั้นร้องแบบนั้นแหละครับ <laughs> ร้องแบบนั้นเลย แล้วผมก็ต้องไปยืนอยู่บนเวทีท่ามกลางการร้องแบบสุดยอดแบบนั้นนะนี่ก็แล้วก็เป็นปัญหาภาษาก็เป็นปัญหา การเต้นคุณก็เห็นการเต้นแล้วที่เขาวนมาฉายที่เมืองไทยรัชดาลัยด้วยนะฮะเขาก็เต้นกันสุดยอดอย่างนั้นนะผมก็ต้องไปเต้นท่ามกลาง the gang นั้นนะก็ทุกอย่างทุกอย่างนะครับ ถือว่ายากหมดครับ
ความคาดหวัง
งานเพลงครับ
ยังไงบ้างคะ feedback
feedback ค่อนข้างดีฮะซิงเกิลล่าสุดผมเป็นของคุณไปแล้วนะฮะตอนนี้เป็นไปแล้วครับเป็นของคุณนี่แหละ <laughs> ครับผมเป็นของคุณทั้งประเทศนั่นแหละนะก็ตอนนี้ก็เพลงก็ค่อยๆไต่ชาร์ตไปเรื่อยๆนะครับก็มีขึ้นที่หนึ่งบ้างอะไรบ้างแล้วก็ยอดดาวน์โหลดก็มีขึ้นที่หนึ่งด้วยนะครับผม
เป็นของใครคะพี่
แต่เหมือนมีบอกว่าแบบมันไม่ค่อยจ
มันไม่ค่อย dance แบบ
มันโจ๊ะมากครับจะบอกแฟนๆว่าเพลงนี้มันโจ๊ะมันจังหวะหนึบๆมันเต้นได้แล้วมันก็เวลาเราเอาไปโชว์ตัวแล้วเอาเพลงนี้ไปร้องเนี่ยมันได้ความสนุกได้ความโยกมากครับ
จะมีอะไรแบบลูกเล่นใหม่ๆออกมา
ลูกเล่นใหม่ๆต้องมีแน่นอนครับผลงานของผมมีอะไร มาเซอร์ไพรส์คนดูตลอดนะฮะตอนนี้ค่อยๆทำไปเรื่อยๆครับรอจังหวะประจวบเหมาะแล้วเราค่อยๆออกมาให้ชมกัน
จะมีท่าเต้นเอกลักษณ์ไหมคะพี่
ถ้าเต้นที่เป็นเอกลักษณ์เหรอครับ ต้องค่อยๆคิดนะครับเดี๋ยวตอนนี้คิดไม่ออกเดี๋ยวต้องค่อยๆคิดก่อนแต่ว่าอาจจะไม่โผงผางและก็ฉูดฉาดมากนะฮะด้วยวัยอันควร <laughs> อาจจะเต้น soft ลงมาหน่อยแต่ยังคงความสนุกเหมือนเดิมครับ
กระแสโซเชียลบอกว่ายอดวิวไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
ยอดวิวเหรอครับยังไม่ได้เช็คเลยครับแต่โอ้ถ้ามันน้อยก็ต้องรีบไปกดนะครับไปกดให้มันเยอะๆนะฮะด้วยความขอร้องนะฮะยอดวิวไม่เป็นไรโหลดเพลงเยอะๆแล้วกันถือว่าเป็นรายได้ของศิลปินนะ
พี่บี้มันมีน้อยไหมคะเหมือนแบบว่าเขาก็มองว่ามันน้อยกว่าเดิมจากที่แบบ
ยอดวิวไหมครับนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวขอกลับไปดูแล้วครับแล้วผมนี่แหละจะเป็นคนกดยอดให้ตัวเอง
เพลงใหม่
ละครจะได้ดูเมื่อไหร่
ละครจัดรักนะครับตอนนี้วางแผนไว้น่าจะประมาณเดือนกรกฎาคมครับได้ดูแน่นอนครับผม
พี่บี้คะย้อนถามกลับไปเรื่องเพลงนี่คาดหวังส่วนตัวคาดกับเรื่องดาวน์โหลดเรื่องยอดวิวมากไหมคะ
ครับ ความคาดหวังเรื่องดาวน์โหลดเรื่องยอดวิวนะครับก็คาดหวังนิดๆหน่อยๆนะฮะก็ถ้าเกิดว่ามียอดวิวสูงดาวน์โหลดสูงนั่นก็หมายความว่าเพลงของเราประสบความสำเร็จทางเราแล้วก็ทีมงานก็ดีใจนะครับทางบริษัทก็มีกำลังใจในการทำเพลงต่อๆไปครับ
จะมีดึงตัวพี่โมมาดึงเล่น MV ด้วยกันเพื่อกระชากยอดวิวไหมคะ
ยังครับตอนนี้ในเรื่องของงานอย่าเพิ่งโคจรมาเจอกันเลยครับเดี๋ยวเป็นข่าว
งานเยอะแบบนี้มีเวลาให้น้องโมบ้างไหมคะ
<laughs> ยังไม่มีเวลาครับไม่มีเวลาใครทั้งสิ้นรวมถึงตัวเองก็ยังไม่มีเวลาครับ
แบบนี้จะชวนโมไปดูละครเวทีที่นู่นบ้างไหม
ก็ถ้าเกิดเขาว่างก็ไปครับแต่มันไกลไกลครับไม่รู้จะไปได้หรือเปล่า
อยากให้เขาไปไหมคะพี่อยากให้เขาไป
อะไรครับ ผมอยากให้ทุกคนไปเป็นกำลังใจให้ผมครับ